ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเพจตลอนทัวร์นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาตลอนกันที่ร้าน Little Hut Cafe นะคะ อ่า บรรยากาศทางเข้าร้านก็จะเวอร์วังอลังนิดนึงนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนก็ยิ่งสวยนะคะ ก็เข้ามาก็จะเจอกับต้นไม้ที่เขียวขจีเลยนะคะ พร้อมกับมุมเซลฟี่ต่างๆนะคะ ร้านคาเฟ่ Little Hut นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับสายเซลฟี่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาประดับตกแต่งด้วย มุมเซลฟี่ต่างๆเลยนะคะ ก็คือสายเซลฟี่ห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงเล็กน้อยนะคะ แต่ก็สามารถมาได้นะคะ ก็ยังเหลือมุมเซลฟี่อยู่มากมายเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันเลยนะคะ อ่า ก่อนเข้าร้านนะคะ ก็อย่าลืมวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะมีโต๊ะให้นั่งอยู่พอสมควรนะคะ ก็บรรยากาศในร้านก็จะเงียบสงบ อ่า แล้วทางร้านก็จะมีบริการขายเค้กด้วยนะคะ ก็เผื่อท่านไหนอยากกินเค้กก็ทางร้านมีบริการพร้อมกับ อ่า น้ำชาต่างๆเลยนะคะ ส่วนน้ำที่เราสั่งก็จะเป็นชาแอปเปิลนะคะ ก็จะเป็น อ่า น้ำที่เราชอบนะคะ ก็ถือว่าอร่อยนะคะ ก็แนะนำอยู่ ส่วนท่านไหนที่อยากมาร้าน Little Hut Cafe นะคะ ร้านก็จะอยู่ทางเข้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ อายุอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ เวลาทำการก็ตามนี้เลยนะคะ